เมลาโทนินสังเคราะห์คืออะไร ทำไมถึงต้องระวัง ตอนนี้มีข่าวไวรัลเกี่ยวกับสินค้าตัวหนึ่งแอบใส่เมลาโทนินสังเคราะห์ โดยไม่แจ้งผู้บริโภค ถ้าคุณกินอาหารเสริมที่ช่วยนอนหลับอยู่ คุณแน่ใจหรือไม่ว่าคุณไม่ได้กำลังได้รับสารสังเคราะห์ที่ส่งผลร้ายต่อร่างกายของเราในระยะยาว เมลาโทนินเป็นฮอร์โมนที่ร่างกายของเราสร้างขึ้นเอง เพื่อช่วยควบคุมนาฬิกาชีวิต แต่ปัจจุบันมีการผลิตเมลาโทนินสังเคราะห์มาใช้ในอาหารเสริมและยานอนหลับ โดยที่ผู้บริโภคจำนวนมากไม่รู้ถึงผลข้างเคียงหรือความร้ายแรงของมัน อันตรายของเมลาโทนินสังเคราะห์ที่คนไม่รู้ การกินเมลาโทนินสังเคราะห์เป็นประจำ จะทำให้ร่างกายพึ่งพาสารภายนอก และผลิตเมลาโทนินเองได้น้อยลง ทำให้สมองมึน เบลอตื่นมาไม่สดชื่น บางคนคิดว่าเมลาโทนินช่วยให้นอนหลับดีขึ้น แต่ตื่นมายังง่วง เพลีย สมองเบลอ เพราะวงจรการนอนถูกบิดเบือนไปจากธรรมชาติ ทำให้ยิ่งเสี่ยงต่อการติดการใช้ระยะยาว เมื่อร่างกายของเราคุ้นเคยกับสารเมลาโทนินสังเคราะห์ทำให้ต้องเพิ่มปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆ จนไม่สามารถนอนหลับเองได้ตามปกติ ส่งผลต่ออารมณ์ ระบบเผาผลาญ และประสิทธิภาพของสมอง แล้วคุณจะแน่ใจได้ยังไงว่าอาหารเสริมที่คุณกินอยู่ ไม่ได้แอบใส่เมลาโทนินสังเคราะห์ Max Leep ตัวช่วยนอนลึกจากธรรมชาติ ไม่มีเมลาโทนินสังเคราะห์ Max Leep ใช้หลักการกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งเมลาโทนินตามธรรมชาติ ไม่มีเมลาโทนินสังเคราะห์ ปลอดภัยระยะยาว กระตุ้นให้ร่างกายผลิตเมลาโทนินเอง ปรับสมดุลนาฬิกาชีวิต ไม่ทำลายระบบธรรมชาติ ช่วยเข้าสู่ Deep Sleep ได้ไวขึ้น หลับลึก ฟื้นฟูสมอง ตื่นมาสดชื่น Max Leep ไม่ใช่ยานอนหลับ แต่เป็นตัวช่วยกระตุ้นให้ร่างกายเข้าสู่โหมดนอนลึกอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่มีอาการข้างเคียง ติดการใช้หรือสมองเบลอในตอนเช้า ระวังให้ดีนะคะ อาหารเสริมบางตัว อาจกำลังทำให้ร่างกายของคุณติดสารสังเคราะห์โดยที่กำลังไม่รู้ตัว ถ้าคุณต้องการตัวช่วย นอนลึก ปลอดภัย ไม่พึ่งเมลาโทนินสังเคราะห์ Max Leep คือคำตอบ ลองคืนนี้ แล้วคุณจะไม่อยากกลับไปนอนแบบเดิม สั่งซื้อ Max Leep พิมพ์สนใจหรือทักข้อความ หรือทัก LINE แอดที่อยู่ด้านบนได้เลยค่ะ